ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาทุกคนทุกท่านมาร่วมนะคะ ในโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย ตักบาตรพระกับช้างนะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ก็จะได้เริ่มพิธีแล้วนะคะ วันนี้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียงนะคะ ท่านวสันต์ชิงชนะ ท่านวีระชัยประเสริฐโสนะคะ วันนี้มาครบเลยนะคะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ครับซึ่งในช่วงนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ก็ จะเข้าพิธีแล้วนะคะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พร้อมกันนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเชิญพรท่านประภาสศรีจันเวียงท่านวสันต์ชิงชนะ ท่านวิรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ทั้งสามท่าน หัวหน้าส่วนราชการ และโยมบาสกบาสิกา ที่มาร่วมทำบุญ ในเช้าของวันเสาร์ทุกท่าน ก่อนอื่นวันนี้มี พิธีพระราชทานเพลิงศพของ ท่านเจ้าคุณพระราชวิมลโมลีอดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ที่วัดสารลอย เวลาสิบโมงก็จะมีพิธี สวดพระพุทธมนต์ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาก็จะเป็นการแสดงธรรม ต่อด้วยพิธี ทอดผ้าบังสกุลประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ บอกญาติโยมที่มีเวลาก็ขอเจริญพร มีเวลาก็ไป ไม่มีเวลาก็ไปประมาณนี้ จะเป็นบทสรุปที่เข้าใจชัดเจนประมาณ ก็ใน วันนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะก็ถือว่า มาทำบุญวันพระที่ ที่ว่าการอำเภอกันแล้วกัน ในชีวิตจริงของเราท่านทั้งหลาย เราก็จะอยู่ด้วยการ พึ่งพาอาศัยซึ่งกัน เป็นมิตรไมตรีซึ่งกันและกัน ดังนั้นในส่วนนี้ท่านจึงกล่าวเป็นภาษาสั้นๆว่า ให้ทานตลอดเวลา มีวาจาไพเราะ สงเคราะห์ชุมชนทำตนให้เหมาะสม ให้ทานตลอดเวลา ด้วย ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด คำว่าทานก็คือการแบ่งปัน ผู้น้อยก็สามารถแบ่งปันเกื้อกูลต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็สามารถแบ่งปันเกื้อกูลต่อผู้น้อย ปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวันจันตุสัมภโรโควินาศตุมันภวัตวันตรายโยสุขีติ ภวะอภิวันทนาสีลิสเนจังวุธามปจายโน โรธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัมภมังคลังรัก พระเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวัน สัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัมภเทวันสัมภสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเต
เรียนเชิญทุกท่านประจำที่นั่งเพื่อร่วมใส่บาตรค่ะ
ก็จะเริ่มตักบาตรนะคะ ช้างก็นำ น้องขวัญ น้องขวัญอยู่ฝั่งโซนทิศตะวันออกนะคะ ฟ้าใสจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะทุกคน นี่ก็ ท่านรองผู้ว่า ทั้งสามท่านเลยนะคะมา เป็นประธานนะคะ ท่านประภาสศรีจันเวียงนะคะ ท่านวสันต์ชินชนะและก็ ท่านวีรชัยประเสริฐโสนะคะ นั่งถัดกันมาเลยนะคะทุกคน นะคะ
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าเจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ได้นำเหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งสองวัดซึ่งประกอบไปด้วยวัดกลางสุรินทร์และวัดพรหมสุรินทร์ของเรานะคะในจังหวัดสุรินทร์รับบิณฑบาตในเช้านี้ ท่านวสันต์ชินชนะ
ค่ะตอนนี้ก็
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เริ่มทำบุญตักบาตรแล้วนะคะประธาน
ท่านวีรชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ฝ่ายสงฆ์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์พระครูปริยัติกิจธำรง
ได้นำเหล่า คณะหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการในสังกัดในสังกัดจังหวัดสุรินทร์
นะคะเป็นประธาน นำฝ่ายสงฆ์แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสท่านประภาสศรีจันเวียง
ในการ ใส่บาตรโดยพร้อมเพรียงกันในเช้านี้นะคะรวมทั้ง
รองผู้ว่าราชการทั้งสามท่านท่านประภาสศรีจันเวียงท่าน
พ่อค้าประชาชน ในภาคส่วนของเอกชนด้วยนะคะซึ่งหลายท่าน
วสันต์ชิงชนะและก็ท่านวีรชัยประเสริฐโสนะคะ
ก็ได้มาร่วมกิจกรรมของเรา
พร้อมหน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะ
มาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งเราก็
จาก ต่างๆมาร่วมเป็นทำบุญตักบาตรใน
ได้จัดในโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่อง และก็จะคงดำรง
เช้าวันเสาร์ที่ห้าเมษายน
ประเพณีอันงดงามนี้ของชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
ให้อยู่อย่างยั่งยืนนะคะที่ช้างทั้งสองเชือก
ก็ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ร่วมใส่บาตรเช่นเดียวกันนะคะทุกวันเสาร์เลย
ค่ะ โครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย
นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทำบุญใส่บาตร
หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้นะคะ
พระกับช้างทุกๆวันเสาร์นะคะ
หากท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้
ก็ จะมีโครงการดีๆนะคะโดย
ลงชื่อเป็นข้อมูลให้กับทาง
วัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะคะและก็
จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สามารถที่จะลงได้นะคะที่โต๊ะอำนวยการของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์
เป็น เสาหลักนะคะเป็น แกนนำในการ
วันนี้นะคะ เราได้ร่วมด้วยช่วยกันกับหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ
พิธี ผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย
ที่ร่วมอำนวยความสะดวกในพื้นที่
ทำบุญตักบาตรพระ
ค่ะ
กับช้างนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะตักบาตรก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะทุกคน
ได้ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมสถานที่และการเก็บ
ทั้งสองฝั่งตักบาตร
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะน้ำจิตน้ำใจของท่าน
ร่วมกัน นะคะ
ทำให้ประเพณีอันงดงามนี้ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญเลยนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะและจังหวัดสุรินทร์ยังมีอะไรดีๆเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมหรือว่าประเพณีอันงดงามนั่นเองนะคะซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันมาอย่างยาวนาน ท่านคือหนึ่งในชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะที่คือความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุรินทร์ของเราที่ร่วมกันอนุรักษ์
ก็ตักบาตรพระทุกเช้าวันเสาร์นะคะ
วัฒนธรรมอันงดงามนี้ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานขอขอบคุณทุกท่าน
ของจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคน
เอฟซีทุกท่านนะคะขอขอบคุณพี่ช้างจากมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตอีสาน
โครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทย ตักบาตรพระกับช้างนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมในเช้านี้ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจที่ท่านร่วมกองบุญกับเรานะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บฝั่งนี้เราก็จะจบแล้วนะทุกคน
ซึ่ง ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ภายใต้การนำของท่านวรวิทย์ทองไทยนันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ได้
นะคะ วันนี้ช่อง
ร่วมดำเนินการหรือว่าร่วมเป็นเลขาของกลุ่มงานนะคะในกิจกรรมนี้จะพยายามสร้างสรรค์และรังสรรค์ให้กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ที่รักษาประเพณีหรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีอันงดงามของจังหวัดสุรินทร์สืบไปค่ะต้องขอบคุณนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะเอ่ยนามของหน่วยงานนะคะที่เข้าร่วมหรือว่า
สวัสดีค่ะลูกโอเค
เป็นภารกิจเวรประจำวันบางท่านอาจจะ
ค่ะนะคะทุกคนก็
มีภารกิจที่ไม่สามารถ
ทุกๆวันเสาร์นะคะวันนี้ทีมงานวันเสาร์เรามาน้อยมากเลยนะคะทุกคน
มาร่วมได้นะคะก็อยากจะ
เนี่ย
ประชาสัมพันธ์ไปว่า
แต่เราก็ยังมีพลาดอยู่นะคะ
หน่วยงานของท่านสามารถมาได้หนึ่งท่านนะคะ ตั้งแต่หนึ่งท่านเป็นต้นไปเลยนะคะหรือว่ามาหลายท่านก็ได้นะคะหรือว่า
อ้าว
พา ครอบครัวมานะคะซึ่งเรากิจกรรมนี้เป็นเป็นกิจกรรมของท่านตามที่เอ่ยตั้งแต่ต้นแล้วนะคะท่านสามารถที่จะมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมได้โดยไม่จำเป็นว่าจะต้องสังกัดสำนักงาน หรือว่า
ค่ะโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยสวมใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
หน่วยงานที่เป็นเวรประจำวันนะคะ
<laughs> เรา
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งหน่วยงานที่เราได้เอ่ยมาข้างต้นไม่ว่าจะเป็น
ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้ก็พามาทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะ
หน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะ
ก็หวังยิ่งว่าเอฟซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจ
และ หน่วยงานที่ไม่ใช่เวรประจำวันรวมทั้ง
ใน คลิปนี้นะคะขอร่วมอนุโมทนาบุญ
ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็น เอฟ ซี ของเรานะคะ
กับ ทำบุญตักบาตรเช้าในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก
ขอบคุณพี่ช้างทั้งสองเชือก ขอบคุณพื้นที่นะคะ
love ทุกไลค์ ทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ
ขอบคุณผู้มีจิตอาสานะคะในการจัดเตรียมสถานที่
เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมมาส่งกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือว่าหลังกิจกรรมแล้วนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะจบ ในภาคเช้านี้นะคะ
สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ
วันนี้เรามี
สวัสดีค่ะ
พิธีอันสำคัญยิ่งนะคะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ